วันนี้นะคะลุ้นครม.เคาะเกณฑ์คนรวยนะคะ หมดสิทธิ์รับเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน จะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนรวย ใครเป็นคนมีรายได้สูง วันนี้มีข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก่อนที่เราจะมีสรุปกันในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะ จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมาที่ช่องของเรา ตามที่เรารู้กันมาเบื้องต้นนะคะ ว่ากลุ่มผู้ที่จะไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาในโครงการเราชนะนะคะ นั่นก็จะมีกลุ่มที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ แล้วก็กลุ่มข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ กลุ่มผู้ที่มีรายได้สูงนะคะ คราวนี้นะคะ กลุ่มผู้มีรายได้สูงเนี่ยจะพิจารณาจากอะไรนะคะ ก็จะนำข้อมูลนะคะมาจากแหล่งเหล่านี้นะคะ สำหรับการพิจารณาเนี่ยก็จะพิจารณาจากรายได้ต่อปี แล้วก็จำนวนเงินฝากนะคะ รายได้ต่อปีที่นำมาพิจารณานะคะ ว่าใครมีรายได้สูงหรือไม่สูงนะคะก็จะดูจากฐานข้อมูลของทางภาครัฐนะคะ ที่มีแหล่งข้อมูลนั่นก็คือกรมสรรพากรนะคะ ก็คือจากที่เราได้ยื่นจ่ายภาษีต่อปีทุกปีไปนะคะ ก็จะมีรายได้ของเราระบุอยู่ในนั้นนะคะ รวมถึงข้อมูลบัญชีเงินฝากนะคะ ก็จะได้ใช้ข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ว่าของใครเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะได้รู้กันว่าเกณฑ์ที่จะนำมาใช้นะคะ ผู้มีรายได้สูงที่เขาว่าเนี่ยจะมีรายได้เท่าไหร่นะคะ ต้องรอสรุป แล้วก็มีเงินฝากนะคะ มีเงินฝากเท่าไหร่ถึงเรียกว่าเป็นผู้มีรายได้สูงนะคะ อ่า ต้องรอสรุปกันนะคะ วิธีการลงทะเบียนคราวนี้นะคะ ท่าน อ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็บอกว่าจะไม่ให้ยุ่งยากนะคะ เหมือนที่ก่อนหน้านี้นะคะ หลายๆคนอาจจะติดว่าเออมันยุ่งยากนะคะ คราวนี้เขาจะพยายามให้ยุ่งยากน้อยที่สุดลดความซ้ำซ้อนของสิทธิ์ต่างๆนะคะ บางคน อ่า มีเป็นเกษตรกรด้วย มีบัตรคนจนด้วยนะคะ ก็จะได้รับเยียวยาในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ฟังด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ